Hello, good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันในคาบภาษาอังกฤษหรือ English ใช่ไหมคะ English subject ก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ค่ะ Today we will learn new unit. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยการรู้ใหม่ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นั่นเองค่ะ What about is this? หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 จะเกี่ยวข้องกับอะไรคะนักเรียนลองดูรูปภาพสิคะลองเดากันมาดูอ่ะบางคนบอกโรงหนังใช่ไหมคะ cinema บางคนก็บอกว่า หนังหรือว่าภาพยนตร์ก็คือ movie ใช่ไหมคะไอ้อ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่ามันจะเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ at the movie นั่นเองก็คือเกี่ยวกับภาพยนตร์ใช่ไหมคะ หรือว่าหนัง นักเรียนเนี่ยชอบการดูหนังไหมคะ Do you like watching movie? Yes or no? บางคนบอก Yes, I like บางคนก็บอก No, I don't ก็คือบางคนก็บอกชอบ บางคนก็บอกไม่ชอบใช่ไหมคะ ขั้นแรกค่ะนักเรียน การที่เราจะดูหนังเนี่ย เราก็ต้องรู้จักประเภทของหนังถูกไหมคะ ประเภทของหนัง ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า kinds of movie kinds of movie คือประเภทของหนัง เรามาเริ่มที่ประเภทแรกกันเลยดีกว่าไหมคะ หรือนักเรียนเนี่ยมีประเภทนักเรียนเนี่ยมี favorite คือโปรดปรานที่สุดเลย movie มีเรื่องไหนที่แบบโปรดปรานมากเลยไหมคะ My favorite movie is มีไหมคะ มีใครแบบหนังเรื่องโปรดของนักเรียนเนี่ยคือประเภทอะไร อย่างเช่นของครูนะคะ My favorite movie is comedy. หนังแบบของโปรดของครูเลยก็คือหนังตลกดูแล้วจะไม่เครียดใช่ไหมของนักเรียนบางคนก็อาจจะชอบแบบแนวหนังบู๊หนังสยองขวัญหนังการ์ตูนอนิเมะอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ kind of movie ประเภทของหนัง เรามาเริ่มที่ vocabulary คำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ vocabulary อันแรกค่ะนักเรียน อ่ะก่อนที่เราจะไปอ่านออกเสียงนะคะ นักเรียนฟังนะคะ Listen and repeat after me ให้ฟังและพูดตามคุณครูนะคะ and spell spell ก็คือการสะกดคำนั่นเอง มาที่คำแรกค่ะ Listen ก่อนนะคะ ฟังก่อน and action and action and action. Repeat after me. And action. It mean หนังบู๊ Repeat after me one more time again. And action. Good. Spell. A N A C T I O N อ่านว่า อะไรคะ and action ก็คือหนังบู๊นั่นเอง เห็นไหมคะ มียกตัวอย่างหนังมาให้ก็คือ Fast and Furious แล้วก็ต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ มา ต่อมาค่ะ next a romance อ่ะขอโทษค่ะ อ่านคำแรกก่อน a romantic and a romance it mean หนังรักโรแมนติก Repeat after me a romantic and a romance Yes it mean หนังรักโรแมนติกก็คือหนังไททานิกหรือว่ากวนบุญฮูที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ให้นักเรียนสะกดค่ะ spell A R O M A N T I C and A R O M A N C E สองคำนี้นะคะ คำแรกจะอ่านว่า a romantic ถูกไหมคะ a romantic ส่วนคำที่สองก็จะอ่านว่า a romance a romance ซึ่งความหมายเหมือนกันก็คือหนังรักที่มันโรแมนติกนั่นเองเออต่อมาค่ะ next number three a science fiction a science fiction หรือเราจะพูดแบบย่อๆเลยก็คือ a sci-fi นั่นเองก็คือหนังวิทยาศาสตร์ที่มันล้ำสมัยใช่ไหมคะ อย่างเช่น Avenger Star Wars หรือว่า Avatar นั่นเอง Repeat after me a science fiction a science fiction Good ออกเสียงเก่งค่ะ ต่อมา spell ค่ะ A S C I E N C E F I C T I O N อ่านว่าอะไรคะ a science fiction หรือ a sci-fi นั่นเอง มีตัวย่อด้วยนะ ก็คือย่อจากตัวแรกเห็นไหมคะ คือย่อเหลือแค่ 3 ตัวคือ S C I ตัวข้างหลังก็เหลือแค่ 2 ตัวคือตัว F กับตัว I ก็อ่านได้ว่า a sci-fi นั่นเอง ต่อมา next a horror a horror it mean หนังสยองขวัญหนังสยองขวัญหรือว่าเรียกไทยๆเลย แปลแบบตรงตัวคือหนังผีถูกไหมคะ อย่างเช่นนี่ค่ะร่างทรงหรือว่า The Nun นั่นเองที่ครูยกตัวอย่างมา Repeat after me a horror spell A H O R R O R อ่านว่า a horror หนังสยองขวัญนั่นเอง Next A animation a an animation ที่เป็น an เพราะว่าอะไรคะ เพราะข้างหน้ามันเป็นสระถูกไหม a e I o u ก็ต้องใช้คำว่า an ถูกไหมคะอ่ะ Repeat after me an animation it mean หนังการ์ตูนอนิเมะ เออ อย่างเช่นเห็นไหมคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาคือมีปัญโยดาบพิฆาตอสูร แล้วก็มีการ์ตูนมีหลายอย่างเลยใช่ไหม เออ ต่อมาค่ะ Next a comedy a comedy repeat after me a comedy it mean หนังตลก เรื่องแรกของไทยที่ครูนึกถึงก็คือเรื่องแหยมยโสธรถูกไหมคะ ต่อมาก็คือของประเทศนอกก็จะเป็นมิสเตอร์บีนคือขาดไม่ได้เลยคนนี้ก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้เราใช่ไหมคะ อ่ะ มาสะกดกันดีกว่า spell A C O M E D Y อ่านออกเสียงว่า a comedy good next a fantasy a fantasy it mean หนังเหนือจินตนาการก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเวทมนต์ด้วยใช่ไหมคะ ก็คือ Harry Potter หนัง Harry Potter นั่นเอง ก็จะเกี่ยวกับเวทมนต์เหมือนกัน ต่อมา Alice in Wonderland อันนี้ก็เหนือจินตนาการเป็นแบบมีจินตนาการว่าเป็นกระต่ายพูดได้ มีหนู มีหมาอะไรอย่างนี้ นักเรียนต้องลองไปดูนะคะ ต้องลองไปชม นักเรียนจะชอบมาก อ่ะ repeat after me one more time a fantasy spell A F A N T A S Y อ่านว่า a fantasy หนังเหนือจินตนาการนั่นเอง ต่อมาค่ะ ต่อมาคืออะไรคะ a drama a drama A drama ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเศร้าๆเลยใช่ไหมคะ หนังละครแบบชีวิตที่มันเศร้าๆ Repeat after me a drama อย่างเช่นตัวอย่างหนังนะคะ ก็คือ Titanic Titanic มาอยู่ที่ดราม่าอีกแล้ว ก็คือเป็นหนังโรแมนต์แล้วก็ดราม่าด้วยถูกไหมคะ ต่อมาอีกอันนึงคือ Parasite ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตที่แบบเป็นการแบ่งชนชั้นนักเรียนก็ลองไปหาดูได้นะคะ spell ค่ะ มา spell คำศัพท์กันก่อนดีกว่า A D R A M A อ่านออกเสียงว่า a drama good it mean หนังละครชีวิตเศร้าๆ หนังดราม่านั่นเอง Next an adventure an adventure it mean หนังผจญภัย Repeat after me an adventure Yes. Okay. Spell A N A D V E N T U R E อ่านออกเสียงว่า an adventure หรือดูในหนังตัวอย่างค่ะ มีอะไรคะ จูแมนจี้ อันนี้ก็เป็นหนังผจญภัยใช่ไหมคะ ดอร่า อันนี้ก็หนังผจญภัยเหมือนกัน จะผจญภัยในป่าในเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่ลึกลับซับซ้อนนิดนึง ต่อมา next a war a war it mean หนังสงคราม ก็จะเกี่ยวกับหนังสงครามโลกอะไรประมาณนี้นะคะ Repeat after me a war spell A W A R อ่านออกเสียงว่า a war เห็นไหมคะ Fight World War II ก็คือหนังสงครามโลก เกี่ยวกับการต่อสู้สงครามโลกครั้งที่2นั่นเอง ก็จะเกี่ยวกับทหารส่วนใหญ่จะมีทหารมีการสู้รบฟันกัน ต่อมา next a historical a historical ก็จะเกี่ยวกับอะไรคะ historical ก็คือหนังประวัติศาสตร์นั่นเอง Repeat after me a historical Good a historical is mean หนังประวัติศาสตร์ก็คือหนังเกี่ยวกับอดีตใช่ไหมคะ ประวัติศาสตร์ของในหนังในนี้ก็คือบางระจันใช่ไหมคะประวัติศาสตร์ของบางระจันหรือว่าของอังกฤษก็คือ King Arthur ก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอังกฤษนั่นเอง Repeat after me one more time a historical spell A H I S T O R I C A L อ่านออกเสียงว่า a historical ก็คือหนังประวัติศาสตร์นั่นเอง ต่อมา next a musical a musical and a dance ก็คือ it mean หนังดนตรีนั่นเองค่ะ จะเกี่ยวกับการเต้นหรือว่าเกี่ยวกับดนตรีนั่นเอง Repeat after me a musical and a dance spell A M U S I C A L and A D A N C E อ่านออกเสียงอันบนก่อนค่ะ คือ a musical and a dance ก็คือหนังดนตรีใช่ไหมคะ ก็ตัวอย่างหนังก็คือ Stage Dance ก็จะเป็นการเกี่ยวกับการแข่งขันการเต้นถูกไหมคะ Prom ก็คืองานพรอมที่มีเกี่ยวกับการเต้นแล้วก็มีดนตรีด้วยถูกไหม ต่อมาค่ะ next a crime a crime a crime is mean A crime is mean หนังอาชญากรรม Repeat after me. A crime. Spell A C R I M E อ่านออกเสียงว่า a crime ก็คือหนังอาชญากรรมนั่นเอง อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างมาค่ะ example นะคะ ก็คือ American Murder ก็คือครอบครัวข้างบ้านที่เป็นคล้ายๆอาชญากรรมใช่ไหมคะ ที่อยู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ครอบครัวนั้นเนี่ยก็ได้ตายไปทีละคนทีละคนก็เป็นอาชญากรรมเหมือนกัน หรืออีกหนังอีกเรื่องหนึ่งของไทยก็คือ Bangkok Breaking มหานครเมืองหลวงนั่นเองที่ดังๆอยู่ตอนแรกเลยใช่ไหมคะทีนี้ต่อมาค่ะ next ให้หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยจดคำศัพท์พวกนี้นะคะ ทั้ง 13 คำเนี่ย 13 13 vocabulary เนี่ยลงใส่สมุดนะคะ 13 คำศัพท์นี้ลงใส่สมุด เดี๋ยวครูจะมาอ่านให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ Listen carefully ตั้งใจฟังนะคะ Action หนังบู๊ Romance หนังรัก Sci-fi หนังวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย Horror หนังสยองขวัญ Animation หนังการ์ตูนอนิเมะ Comedy หนังตลก Fantasy หนังเหนือจินตนาการ Drama หนังดราม่า ละครชีวิต Adventure หนังผจญภัย War หนังสงคราม Historical หนังประวัติศาสตร์ Musical Dance หนังดนตรี Crime หนังอาชญากรรม ให้นักเรียนนะคะ ลอกคำศัพท์พวกนี้ลงใส่สมุด แล้วก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้นักเรียนรู้ว่าอันนี้คือหนังประเภทไหน อย่างเช่น horror หนังสยองขวัญใช่ไหมคะ ครูก็ยกตัวอย่างเป็นฟักทองถูกไหม ฟักทองก็อยู่ในวันฮาโลวีน ครูก็เลยยกตัวอย่างมาเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เมื่อกี้ที่เราเรียนกันไป จดลงใส่สมุดนะคะ ต่อมาค่ะ next Look at the sign and say use this word ให้นักเรียนนะคะดู sign ก็คือสัญลักษณ์หรือว่าป้ายนั่นเองที่ครูติวโอเน็ตไปก็มีคำนี้ถูกไหมคะ นักเรียนเนี่ยดูสิคะว่าสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นประเภทหนังของอะไร อันแรกนะคะ มีทั้งหมดมีมาให้ 8 คำนั่นเอง 8 ประโยค 8 vocabulary อันแรกค่ะ action romance sci-fi horror animation comedy fantasy drama action ก็คือหนังบู๊ romance หนังรัก sci-fi หนังวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย horror หนังสยองขวัญ animation หนังการ์ตูนอนิเมะ comedy ตลก fantasy เหนือจินตนาการ drama หนังดราม่าหรือว่าหนังเศร้าแบบละครชีวิตใช่ไหมคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ อันแรก the first Answer is อะไรคะ Fantasy นะ Fantasy นั่นเองก็คือเป็นปราสาทใช่ไหมคะเหนือจินตนาการ ต่อมา next number two is horror หนังสยองขวัญค่ะ number three romance เพราะมีรูปหัวใจใช่ไหมคะ คือหนังรักนั่นเอง ต่อมา number four drama เก่งมากค่ะ clap your hand เก่งมาก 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 สำหรับคนที่ตอบถูกเก่งมาก ต่อมา ข้อที่ 5 ค่ะ number five อะไรคะ is animation ก็คือหนังการ์ตูน animation อนิเมะนั่นเอง ต่อมาค่ะ number six อะไรเอ่ย sci-fi หนังวิทยาศาสตร์นั่นเอง หนังวิทยาศาสตร์ที่มันล้ำสมัยต่อมา action ค่ะ เป็นรูปปืนถูกไหม ก็คือ action หนังบู๊ต่อมาอันสุดท้ายค่ะ last number eight อะไรคะ comedy ตลกนั่นเองเก่งมากค่ะ clap your big hand 10เต็ม 10 ไปเลยค่ะนักเรียน ต่อมา ครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนได้มาร่วมกันตอบคำถามก่อนที่เราจะไปทำก่อนที่ครูเนี่ยจะอธิบายการบ้านให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะ มาค่ะ Let's start ให้นักเรียนนะคะทายหนัง อ่ะ ให้นักเรียนนะคะทายหนังคือ what type of film is it? หนังเนี่ยประเภทหนังเนี่ยเป็นประเภทอะไร เป็นประเภทหนังอะไร เห็นไหมคะ มีคำมาให้คือ action horror silent action คือหนังบู๊ horror คือหนังสยองขวัญ silent คือหนังเงียบแบบหนังละครหนังใบ้อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะดูคำตอบกัน ให้นักเรียนนึกคำตอบไว้ในใจนะคะ Time's up หมดเวลาแล้วค่ะ Answer is action มีใครตอบถูกไหมคะว่าหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวกับการต่อสู้หนังบู๊ต้องมีคนตอบถูกมากต่อมา number two ข้อที่ 2 ค่ะ musical romance comedy musical คือหนังดนตรีที่เกี่ยวกับดนตรี romance หนังรัก comedy หนังตลกอ่ะคำตอบคืออันไหนคะ Answer is อะไรคะ นึกไว้ในใจ คือ romance นั่นเองก็คล้ายๆกับ musical ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขากอดกันเนาะก็คือ romance นั่นเอง ต่อมา number three Musical horror historical หนังดนตรี หนังสยองขวัญ แล้วก็หนังประวัติศาสตร์ What type of film is this? เป็นหนังประเภทอะไรคะ เป็นหนังประเภท Answer is horror นั่นเองคือหนังสยองขวัญ คือหนังผีนั่นเองค่ะนักเรียน ใครตอบถูก ใครตอบผิดหรือเปล่าคะ ไม่มีใช่ไหมต่อมาค่ะ number 4 What type of film is this? เกี่ยวกับอะไรคะ Western Science Fiction Drama เกี่ยวกับแนวตะวันตก เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรือว่าดราม่าละครชีวิต ติ๊กตอก ติ๊กตอก Answer is Western นั่นเองค่ะ Western นั่นเอง ต่อมาค่ะ Musical Historical Anime จะเกี่ยวกับอะไรคะ What type of film is this? หนังประเภทนี้จะเกี่ยวเป็นหนังประเภทอะไร Tick tock Time's up แล้วค่ะ Answer is Anime นั่นเองก็คือเกี่ยวกับหนังการ์ตูนอนิเมะนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ What type of film is this? Horror Science Fiction Historical หนังเรื่องนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ ชื่อเรื่องมันคืออวตารถูกไหมดูซิว่ามันจะเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ Answer is science fiction นั่นเองก็คือเกี่ยวกับหนังวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วิทยาศาสตร์ที่มันล้ำสมัยเนาะ อ่ะก็ได้จบไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมเมื่อกี้ที่เราได้ร่วมกันตอบคำถามไป ต่อมา มาค่ะ เรามาดูกันที่ใบงานนะคะ นักเรียนใบงานค่ะ Fill in each blank with the given word ให้นักเรียนนะคะ เติมคำศัพท์พวกนี้นะคะ general คือทั่วไปเลยนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับประเภทค่ะ general คือประเภท ให้เติมคำศัพท์เกี่ยวกับประเภทของหนังลงไปในช่องว่างเรามาดูคำแรกกันค่ะ action action อันต่อมาค่ะ an adventure an adventure ต่อมาค่ะ next horrors comedy drama science fiction war historical musical and dance crime and gangster ทั้งหมดนี้นะคะ 10 คำนี้ครูก็ได้สอนไปในเบื้องต้นแล้วนะคะนักเรียน แปลความหมายมีให้หมดเรียบร้อย มาดูค่ะ ที่ข้อแรกค่ะ number one James Bond is an จุด movie that always makes me excited when watching. James Bond เนี่ยมันเป็นหนังอย่างนี้มันเป็นหนังจุดๆมันทำให้เวลาดูเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก keyword ของมันก็คือ James Bond แล้วก็ excited ตื่นเต้น เออ มันคือหนังประเภทอะไร ต่อมาค่ะ number two Whenever I watch a จุดๆ film I can't go to sleep. เวลาฉันดูหนังประเภทนี้มันทำให้ฉันเนี่ยนอนไม่หลับเลย คือหนังประเภทอะไร เออ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 number three Many จุดๆ film are set in Vietnam where one American soldier fought with the Northern Vietnam Army ก็คือเป็นหนังส่วนมากเนี่ย หนังประเภทนี้ส่วนมากมันจะฉากมันจะเกี่ยวกับเวียดนาม ก็เป็นการต่อสู้สำหรับอะไรคะ American Soldier คือ Soldier แปลว่าทหาร ทหารอเมริกันต่อสู้กับ Northern Vietnam Army ก็คือเกี่ยวกับกองทัพ ต่อสู้กับกองทัพเวียดนามตอนบนนั่นเองตอนเหนือเขาจะมาต่อสู้กัน อันนี้ก็เป็น keyword นะคะ ข้อที่ 3 ต่อมา number four Step Up is a very good film. I try to dance like those stars in that film after watching it. Step Up มี keyword ให้มี Step Up มีคำว่า dance อีก มันคือหนังเรื่องอะไรคะนักเรียน Step Up เนี่ยเป็นหนังที่ดีมากๆเลยนี้มันทำให้ฉันเนี่ยอยากที่จะเต้นตามเหมือนกับดาวในนั้นเลย เวลาหลังจากที่ฉันเนี่ยได้ดูหนังจบ เออ มันคือหนังประเภทอะไร ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ Jurassic Park is an จุดๆ film that make up many animals. Jurassic Park เป็นหนังที่ประกอบไปด้วยสัตว์ต่างๆ สัตว์มากมายเลยประกอบ ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีสัตว์มากมายเลยในหนังเรื่องนี้ มันคือหนังประเภทอะไร เออ Number six Mr. Bean is a จุดจุด film that can make your lunch. Mr. Bean เนี่ยเป็นหนังจุดๆทำให้ฉันเนี่ยหัวเราะ ทำให้ฉันมันทำแบบมันตลกใช่ไหมมันทำให้ฉันหัวเราะได้ เออ keyword ค่ะ ต่อมา number seven When I watch King Arthur I can learn some of English part time. This is a จุดๆ film. เมื่อตอนที่ฉันเนี่ยได้ดูหนังของ King ดูหนังเกี่ยวกับ King Arthur เนี่ย มันทำให้ฉันเรียนรู้ว่าเรื่องราวในอดีตบางอย่างของประเทศอังกฤษของอังกฤษนั่นเอง มันคือหนังจุดๆมันคือหนังอะไรเห็นไหมมี King Arthur อันนึง มีคำว่า past อันนึง นี่ มันคือหนังอะไรนักเรียนก็ลองมาตอบดู ต่อมาข้อที่ 8 number 8 I like to go to the place when I have never been to before. I also love watching จุดๆ films. ฉันเนี่ยชอบนะที่แบบการไปที่ต่างในสถานที่ต่างๆ และที่ฉันไม่ได้ไปเนี่ย และฉันเนี่ยชอบดู เพราะฉันเนี่ยก็ชอบดูหนังเรื่องนี้เหมือนกัน Place ก็คือสถานที่ต่างๆ ที่ฉันไม่เคยไปมาก่อนเลย เออ แต่ฉันเนี่ยชอบดูหนังเรื่องนี้มากความเหมือนเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร เกือบหลุดคำตอบให้แล้วนะ เออ ต่อมาค่ะ number 9 Killing is not good for children to watch alone. Parents should be with them and teach them something cruel from the จุดๆ films. Kill คำเดียวก็แปลว่าการฆ่าแล้วนะคะ killing ก็คือkill ก็คือฆ่า พอ killing ก็คือการฆ่า มันไม่ดีสำหรับเด็กเลยที่จะดูคนเดียว parent ก็คือผู้ปกครองใช่ไหมคะ พ่อแม่เนี่ยก็ควรที่จะสอนเขาเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ cruel ก็คือการทารุณหรือว่าที่แปลว่าโหดเหี้ยมนั่นเอง จากหนังจุดๆฟิล์มเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร ต่อมา the last number 10 I จุดๆ is a genre of narrative fiction intended to be more serious than humorous in tone. จุดๆเนี่ยมันเป็นประเภทที่แบบเกี่ยวกับจริงจังในชีวิต เกี่ยวกับหนังที่จริงจัง เป็นนวนิยายที่เล่าเรื่องแบบเกี่ยวกับชีวิตจริงมากกว่าการให้อารมณ์ขำขัน เออ ก็มีคำนี้ค่ะ ง่ายๆเลย more serious แบบจริงจังมาก มันคือหนังประเภทอะไร นักเรียนก็ เอาคำศัพท์นะคะ ลงมาเติม ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนข้อ 1 ตอบ ข้อ 2 ตอบ 3 4 5 ตอบอะไร แล้วก็เอามาส่ง ถ้าพอ onsite เมื่อไหร่ก็เอามาส่ง กับครูนะคะ แล้วก็หรือใครที่ออนไลน์ก็ถ่ายรูปแล้วก็ ทำสร้างอัลบั้มไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะคะ นี่ก็ จบสไลด์เพียงเท่านี้แล้วนะคะนักเรียน เจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย See you next time.